ครับ สวัสดีครับ สุภกรสังกูลนะครับ เป็น Operation Director ของ Q-CHANG ครับ Q ช่างนะครับเป็นแพลตฟอร์มศูนย์รวมช่างคุณภาพนะครับ แล้วก็บริการดูแลบ้านครบวงจร ให้บริการติดตั้งต่อเติมปรับปรุงและบริการภายในบ้านนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้เรามีอยู่ประมาณเกือบร้อยบริการแล้วครับที่ให้บริการลูกค้าอยู่ ก่อนหน้านี้เราเรามีการตรวจตรวจประวัติอาชญากรรมของช่าง หรือมีการ recruit ช่างโดยมาตรฐานคิวช่างต่างๆ แต่ว่าเราจะเห็นได้ว่าขั้นตอนในการตรวจประวัติอาชญากรรมในสมัยก่อนเนี่ยค่อนข้างจะยุ่งยากมากนะฮะใช้ระยะเวลาค่อนข้างจะนาน ตั้งแต่สมัยก่อนเลยเนี่ยก็คือมีการต้องส่งเอกสารไปให้ช่างนะครับเพื่อยินยอม แล้วก็บางครั้งช่างต้องเข้าไปพิมพ์ลายนิ้วมือที่กองตรวจประวัติอาชญากรรมนะครับแล้วก็กว่าจะได้ผลตรวจเนี่ยบางครั้งเป็นเดือนนะครับปัจจุบันเรามีช่างอยู่ในระบบมากกว่า หนึ่งพันหกร้อย ทีม ในหนึ่งทีมเนี่ยก็จะมีลูกทีมย่อยอยู่อีกประมาณสัก สองถึงสาม คนโดยเฉลี่ยนะครับ จริงๆ ช่างเรามีค่อนข้างมีหลากหลายเลย อย่างที่ผมเรียนไปเมื่อตอนต้นก็คือ เรามีประมาณสักร้อยกว่าบริการแล้วนะครับ แต่ว่าช่างช่างหลักๆของเราที่จะมีจำนวนเยอะเนี่ยก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นช่างแอร์ช่างไฟฟ้านะครับ รวมไปถึงช่างปรับปรุงต่อเติมช่างหลังคาเป็นหลักครับ ก็ AppMan เข้ามาช่วยแก้ pain นะครับในเรื่องของการตรวจประวัติอาชญากรรมให้มันรวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าจากระบบที่ใช้งานค่อนข้างค่อนข้างง่ายเนาะแล้วก็มีในส่วนของการสามารถเข้าไปเช็คสถานะเข้าไปตรวจประวัติโดยที่ช่างไม่ต้องมีการส่งเอกสารยืนยันอะไรมากนะครับ มีการระบบการยืนยันตัวตนนะครับทำให้ขั้นตอนในการตรวจของช่างจากเดิมเนี่ยที่ใช้เวลาเนี่ยเป็นเดือนเนี่ยมันสามารถกลับมาให้เราได้ผลเนี่ยประมาณไม่เกิน สองถึงสาม วันเราก็ได้ผลแล้วจริงๆต้องบอกว่าเป็น feedback จากทางช่างมากกว่าครับ คือเดิมเนี่ยกว่าช่างที่เข้าสมัครเข้ามาแล้วเนี่ยเขาก็ต้องรอผลตรวจประวัติอาชญากรรมก่อนเนาะเขาถึงจะได้รับงานเขาบางครั้งเขารอเป็นเดือน เขาก็สูญเสียโอกาสในการที่เขาจะได้รับรายได้ไป แต่หลังจากที่เรามี AppMan เนี่ยพอช่างตรวจประวัติผ่านปุ๊บ สองถึงสาม วันเขาผ่านเกณฑ์ทุกอย่างของคิวช่างเขาสามารถรับงานได้เลย อันนี้ช่างค่อนข้างจะ happy ครับ เป้าหมายของเราก็คืออยากเราอยากจะเป็นเบอร์เบอร์หนึ่งในเรื่องของแพลตฟอร์มที่เป็นศูนย์รวมช่างนะครับแล้วก็ถ้าฝั่งลูกค้าเติบโตเนี่ยยังไงเราก็ต้องมีฝั่งช่างที่เราต้องคอยเข้ามาให้บริการลูกค้าเรื่อยๆ ดังนั้นระบบในการที่จะสร้างความมั่นใจหรือสร้างความเชื่อมั่นให้ลูกค้าเนี่ยค่อนข้างสำคัญ ต้องบอกว่าจากเดิมเนี่ยคือต่างจังหวัดเนี่ยเราต้องมีการส่งเอกสารเพื่อให้ช่างเซ็นยินยอม แล้วก็เซ็นเอกสารกลับมาที่เรานะครับหรือเราอาจจะมีต้องมีคำแนะนำมีคู่มือให้เขาว่าวิธีในการที่เขาจะต้องยื่นออนไลน์ หรือยื่นเข้าไปที่กองตรวจเป็นยังไง ซึ่งอย่างที่บอกเลยใช้เวลาเยอะมาก ตอนนี้ก็คือเพียงแค่ส่งลิงก์ลิงก์เดียวไปให้ช่าง แล้วก็ทำตามขั้นตอนของ AppMan ก็ เรียบร้อยเลยครับ แล้วก็มองว่า AppMan เนี่ยเป็นแอปที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นผมมองว่าในอนาคตคงจะต้องมีฟีเจอร์อะไรใหม่ๆ เข้ามานอกเหนือจากการตรวจประวัติอาชญากรรมเพื่อเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าและธุรกิจต่างๆ ได้นะครับ พี่ๆช่างท่านไหนนะครับสนใจที่จะเข้ามาเป็นสมาชิกของ Q-CHANG นะครับก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ Q-CHANG Buddy นะครับแล้วก็ลงทะเบียนเข้ามาได้เลย หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อไป แล้วก็เข้ามาผ่านกระบวนการ recruit รวมถึงเดี๋ยวจะได้ตรวจประวัติอาชญากรรมกันด้วยนะครับ สำหรับลูกค้านะครับก็ยินดีให้บริการลูกค้าทุกคนนะครับอย่างที่บอกเลย Q-CHANG เราตอนนี้มีบริการค่อนข้างครอบคลุมและหลากหลายแทบจะครบทั้งบ้านแล้วนะครับลูกค้าไม่ต้องใช้บริการก็ได้สามารถทักแชทหรือว่ามามาผ่านทาง Facebook นะครับสอบถามข้อมูลเรายินดีเราจะมีทีมที่คอย standby ให้คำปรึกษาลูกค้านะครับจนเข้าบริการลูกค้าเสร็จเสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็จะยังมีระบบติดตามสถานะนะครับการชำระเงินค่อนข้างง่ายนะครับแล้วก็จะมีการรับประกันผลงานของทุกทุกงานของ Q-CHANG ครับ